เปิดตาเปิดใจต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวครั้งใหญ่แห่งปีกับงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สิบหก โดยพณท่านกร จาติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานเปิดงาน ดรกฤษ ภัทรปาน กรรมการผู้จัดการบริษัท พี เค Exhibition Management จำกัดพร้อมคณะผู้จัดงานให้การต้อนรับ งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สิบหก งานที่รวบรวมสินค้าท่องเที่ยวให้เลือกหลากหลายครบทุกประเภท ครอบคลุมทุกงบประมาณ ทั้งโรงแรม รีสอร์ท สายการบิน บริษัททัวร์ รถเช่า สปา สนามกอล์ฟ อุปกรณ์เดินทาง แคมปิ้ง ดำน้ำ ภัตตาคาร และบริการอื่นๆ ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มลด สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษสุดเมื่อซื้อสินค้าในงานผ่านบัตรเครดิตซิตี้แบงก์และ เอช เอส บี ซี รับส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมลุ้นรับแพ็กเกจท่องเที่ยวที่พักทั่วไทยและของรางวัลมากมายในงาน พลาดไม่ได้กับงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สิบหก ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก กันยายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ จัดโดยบริษัท พี เค Exhibition Management จำกัด